ถึงแม้ว่าจะมีการผ่านเขาเรียกการฆ่าเชื้อก่อนที่จะบรรจุ ภัณฑ์เนี่ยครับมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะปลอดภัยหรือว่าสะอาดซะเลย 100% มันอาจจะไปเจอแจ็คพอตก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นผักต้องล้างทุกครั้งนะครับอาหารแม้จะเป็นอาหารกล่องอาหารกระป๋อง หมดอายุแล้วต้องทิ้งแล้วแน่นอนบางทีเปิดออกมาแล้วเนี่ยยังต้องดูด้วยซ้ำว่ามีอะไรแปลกปลอมอยู่ในนั้นหรือเปล่าคุณยาชอบมากตั้งแต่เด็กๆเลยนะแต่พอไปเห็นคลิปอันนั้นปุ๊บ <laughs> เอาไปทอดก่อนดีกว่า ทาดา N N N <laughs> ไม่เอา N N N นะครับเอาทาดาดีกว่านะ Make it easy กลับมาอีกแล้ววันนี้จะมาทำเมนูปลาป๋องที่ทุกบ้านเนี่ย ชอบทานโดยเฉพาะเด็กๆนะชอบทานปลาป๋องมากนะมันมีรสชาติของมะเขือเทศอยู่ในนั้นมันหวานนะอร่อยครับแต่ว่าจะบอกว่าไปรับทราบข้อมูลมาอย่างหนึ่งว่าปลากระป๋องเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการผ่านเขาเรียกการฆ่าเชื้อก่อนที่จะบรรจุ ภัณฑ์เนี่ยครับมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะปลอดภัยหรือว่าสะอาดซะเลย 100% มันอาจจะไปเจอแจ็คพอตก็ได้ใครจะไปรู้และไอ้แจ็คพอตเนี่ยมันเป็นแจ็คพอตตัวเล็กๆครับที่มันอยู่ในเนื้อสัตว์นะครับดังนั้นดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก กับผู้ใหญ่หรือว่าโดยเฉพาะกับเด็กเราปลากระป๋องก็เอาไปผ่านความร้อนจะเอาไปผัดเอาไปทอดซะหน่อยก็ work ที่สุดนะครับอย่างน้อยป้องกันได้ระดับหนึ่งวันนี้นำเมนูปลากระป๋องนะครับซึ่ง พูดแล้วก็น้ำลายไหลเนี่ยเห็นไหมเห็นมันอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าเนี่ยกลิ่นแม่งชวนเตะจมูกมากเลยเนี่ยคุณยาชอบมากตั้งแต่เด็กๆเลยนะแต่พอไปเห็นคลิปอันนั้นปุ๊บ <laughs> เอาไปทอดก่อนดีกว่าวันนี้จะมาทำเมนูที่ใช้เครื่องต้มยำนะครับที่ทุกบ้านก็ คนไทยเราส่วนใหญ่ก็จะมี บางคนก็ปลูกเอาไว้เองนะเช่นตะไคร้อย่างนี้ใบมะกรูดอย่างนี้ไปเด็ดๆมานะครับแล้วก็เอามาทำอาหารได้เลยครับใช้หัวหอมนะครับหอมแดงไทย น้ำลายไหล พริกซอยซะหน่อยนะใบมะกรูด โขลกสามเกลือปรุงรสจ้ะไปลุยดูซิว่ามันจะง่ายแค่ไหนแล้วมันจะออกมาอร่อยเหาะขนาดไหนจ้ะ ผักเนี่ยต้องล้างก่อนนะครับเอาไปล้างก่อน ล้างแล้วล้างแล้ว เอาหัวหอมที่หลังเลยเพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาไหล อ่ะ เสร็จแล้วไปลุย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  เริ่มแรกเอาตะไคร้ กับพริก และก็หอมลงไปทอดก่อนนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ไฟอ่อนๆ แล้วเราก็เอาปลากระป๋องลงไป ใส่โขลกสามเกลอประมาณสัก ช้อนโต๊ะนะไม่ต้องเยอะนะครับ น้ำปลาหน่อยหนึ่ง เย่ ไหมจบ แม่ฉุนขึ้นจมูกจริงๆเลยสมุนไพรมันก็ต้องอย่างนี้แหละฮะขับลมขับน้ำมูกขับอะไรโพงไซนงสนัดโล่งหมดเลยครับ บอกเลย ไม่มีรสเปรี้ยวนะถ้าจะมีรสเปรี้ยวติดลิ้นก็จะมาจาก ตัวพริกสดครับ แต่บอกเลยว่าหอมมาก อือหือ อือหือ สุดติ่งกระดิ่งแมว มีไฟเบอร์นะครับ สมุนไพรไทยนี่เป็นสิ่งที่แบบโอ้โหทั่วโลกต้องการมากๆเลยนะ เดี๋ยวน้ำลายไหล <laughs> ชอบปลาป่องมากเลยอะ แต่ว่านี่คือปลอดภัยที่สุดนะครับ จากคลิปที่เคยดูตอนนี้เวลาที่เอามาผ่านกระบวนการทอดหรือว่าผัดแบบนี้นะ กินได้อย่าง เขาเรียกอะไรนะใจชื้นสบายใจมาก ไม่เกิดปัญหาแน่นอนนะ ในร่างกายของมนุษย์เรานะเรื่องของพยาธินะครับ เป็นสิ่งที่เราจะต้องคอยดูแลกังวลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักต้องล้างทุกครั้งนะครับ อาหารแม้จะเป็นอาหารกล่อง อาหารกระป๋อง หมดอายุแล้วต้องทิ้ง แล้วแน่นอนบางทีเปิดออกมาแล้วเนี่ยยังต้องดูด้วยซ้ำว่ามีอะไรแปลกปลอมอยู่ในนั้นหรือเปล่า มีหลายโรคที่เราเป็นโดยที่เราไม่รู้สาเหตุว่ามาจากอะไร มันอาจจะมาจากพยาธิตัวเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในอาหารก็ได้นะครับ คนบ้านเรานึกว่าเขาทำมาสะอาดแล้วไว้ใจเขานะครับ เอาไปให้เด็กทานหรือแม้กระทั่งคนเฒ่าคนแก่ก็ป่วยขึ้นมาโดยฉับพลันโดยไม่รู้สาเหตุก็มี ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอาหารชนิดใดจะเป็นอาหารที่เขาหมักดอง หรือว่าพาสเจอไรส์ใส่กระป๋องอะไรปุ๊บ แกะออกมาแล้ว test ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรแปลกปลอมหรือไม่ หรือเอาให้แน่ใจผ่านความร้อนเป็นดีที่สุด วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีลิงก์เรื่องของ ภัยจากพยาธิให้ดูข้างใต้ อาจจะเป็นเรื่องที่แบบแหวะๆหน่อย แต่ว่าเรามองมันเป็นความรู้นะครับ อย่าไปมองมันแล้วใช้อารมณ์แบบรักหรือชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยแค่เป็นความรู้ครับ ความรู้แต่เขาเรียกว่าอะไรพูดว่าอะไรวะ รู้ไว้ใช่ว่า รู้ไว้ใช่ว่า ใส่บ่าแบกหาม รู้ไว้ไงครับ ไปกินต่อแล้วนะ ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ครับพระเจ้าอวยพรครับ